นะคะหรือ คนไทยหลายๆคน
โอ้นี่ก็ย้อนยุคเหมือนกัน
มหาวชิราวุธ จังหวัดสงขลา ในพระอุปถัมภ์
และดิฉัน
และปัจจุบันได้เข้าเป็นภาคีเครือข่ายทั้งนี้ได้พัฒนาศักยภาพของนักเรียน ด้านดนตรีเป็นอาภรณ์ของแผ่นดิน หมายถึงการแสดง และอีกทั้งยังได้บูรณาการ นางปวีริสาเกิดสม การศึกษาของประเทศอย่างเป็นประจักษ์ โดย
ลำดับแรก
สอง คน
คต พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ราชสุดา สิริโสภาพัณณวดี และ หนึ่งร้อย ปี
มาเพื่อให้ฝูงชนกมลปรี
สิ่งใดที่เป็นสิ่งผิดแม้เพียงนิดไม่คิดไกลไกล
เหนื่อยยากแค่ไหนก็อย่านายหนี
ขอให้ทำความดีเป็นคนดีเพื่อแผ่นดินไทย ทุกการแสดงที่ได้ชมล้วนเกิดจากความรัก ความเทิดทูน ความจงรักภักดีที่จะร่วมสืบสานพระบรมราชปณิธาน
เป็นการแสดงออกด้วยความกตัญญู ไม่รู้จะ สรุปหรือบรรยายอย่างไร แต่เพื่อให้ เข้ากับยุคสมัยที่ส่วนใหญ่ของการแสดง จัดขึ้น ผมก็จะใช้คำว่า ชื่นใจ อ่ะเป็นเป็นพระเนตรที่ ทอดพระเนตรไกลนะครับ ในฐานะที่เป็นปราชญ์ของแผ่นดินก็คือพระมหาธีรราชเจ้า ท่านทรงมองเห็นแล้วว่าบ้านเมืองเนี่ยมันไม่ได้จะมีความสุขตลอดไป พระเนตร ของ เนี่ยผู้ตรวจการร้อง